น้ำหมักสูตรนี้เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย เพื่อที่จะช่วยย่อยสลายสารแขวนลอยเหล่านั้น ช่วยให้คุณภาพของน้ำเนี่ยดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการใช้บำบัดน้ำเสีย วิธีทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราหั่นสับปะรดก่อน เพื่อที่จะให้มันง่ายต่อการย่อยสลาย ตอนนี้เราจะไม่ปอกเปลือก เพื่อที่จะอาศัยจุลินทรีย์ที่อยู่ตามตาสับปะรด หั่นหยวกกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ในหยวกกล้วยเองก็ยังจะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ ซึ่งจะสามารถช่วยในเรื่องของการปรับค่า pH ให้เป็นกลางมากขึ้นได้ เมื่อเราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมน้ำลงไป 10 ลิตรนะครับ เพื่อที่จะทำให้น้ำหมักของเราสามารถที่จะขยายตัวแล้วก็นำไปใช้งานได้เร็วขึ้น แล้วก็มีปริมาณที่เพียงพอต่อการใช้งาน หาไม้มาคนนะครับ เพื่อที่จะให้กากน้ำตาลเนี่ยละลายน้ำให้ดีนะครับ คนเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้สนิทนะครับ เพื่อที่จะป้องกันพวกแมลงต่างๆ ลงไปวางไข่นะครับปิดฝาเสร็จแล้วก็ยกไปเก็บในที่ร่มนะครับ อากาศถ่ายเทได้ดี เดี๋ยวจะพามาดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่หมักแล้วพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เราหมักเป็นเวลา 2 สัปดาห์แล้วนะครับ ลักษณะของสีของน้ำนะครับ จากเดิมที่เป็นสีน้ำดำๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมาเปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองนะครับ เราสามารถที่จะนำเอาสูตรนี้ไปทำเพื่อที่จะช่วยให้น้ำมันใสขึ้น คุณภาพของน้ำดีขึ้น สามารถที่จะช่วยบำบัดน้ำเสียได้ดีด้วย สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรการทำน้ำหมักเพื่อช่วยให้น้ำใสบำบัดน้ำเสียและปรับปรุงคุณภาพของน้ำน้ำหมักสูตรนี้เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการบำบัดน้ำเสีย การทำน้ำขุ่นให้เป็นน้ำใสนะครับ ซึ่งน้ำที่ขุ่นจะเกิดมาจากสาเหตุของสารแขวนลอยที่เป็นสารอินทรีย์มีอยู่ในน้ำเยอะเกินไปแล้วไม่มีจุลินทรีย์ที่จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายมันจึงทำให้น้ำขุ่นแล้วก็มีคุณภาพไม่ดีต่อการที่จะทำการเลี้ยงสัตว์ทำการเกษตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้เองจะเป็นสูตรที่เราเพาะเลี้ยงเป็นจุลินทรีย์ เพื่อที่จะช่วยในการย่อยสลายสารแขวนลอยเหล่านั้น เพื่อที่จะช่วยให้คุณภาพของน้ำเนี่ยดีขึ้นนะครับ รวมไปถึงการใช้บำบัดน้ำเสียที่อยู่ในท่อน้ำทิ้ง รวมไปถึงสระน้ำขนาดใหญ่ก็สามารถที่จะทำใช้ได้เช่นเดียวกัน สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ สิ่งแรกเลยก็คือสับปะรดนะครับ เราจะใช้สับปะรด1ลูกหรือน้ำหนักประมาณ1กิโลกรัมนะครับต่อมาก็จะเป็นหยวกกล้วย1ต้น หรือน้ำหนักก็ประมาณ1กิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีกากน้ำตาลครึ่งลิตร หัวเชื้อจุลินทรีย์ครึ่งลิตร แล้วก็แป้งข้าวหมาก2ลูกนะครับ วิธีทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราหั่นสับปะรดก่อนนะครับ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะให้มันง่ายต่อการย่อยสลาย สับปะรดเราจะใช้ทั้งเปลือกนะครับ ตัวนี้เราจะไม่ปอกเปลือกเพื่อที่จะอาศัยจุลินทรีย์ที่อยู่ตามตาสับปะรด ตัวนี้จะมีจุลินทรีย์จำนวนมากนำไปใช้งานในเรื่องของการย่อยสลายได้ดีนะครับ ต่อจากนั้นเราก็หั่นหยวกกล้วยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะให้การย่อยสลายเนี่ยเกิดขึ้นได้เร็วนะครับ ตัวนี้เราก็หั่นเลย ตัวหยวกกล้วยเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่เราสามารถที่จะใช้เป็นจุลินทรีย์ได้อีกชนิดหนึ่งในหยวกกล้วยเองก็ยังจะมีฤทธิ์เป็นด่างนะครับ ซึ่งจะสามารถช่วยในเรื่องของการปรับค่า pH ให้เป็นกลางมากขึ้นได้ สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพน้ำได้ดีนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราได้จุลินทรีย์ที่หลากหลายสายพันธุ์ยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อเรานำ วัตถุดิบที่แตกต่างกันมาทำการหมัก หลังจากที่เราหั่นสับปะรดแล้วก็หยวกกล้วยเรียบร้อยนะครับเราก็จะนำมาใส่ในภาชนะหมักนะครับซึ่งตัวภาชนะหมักเองเราจะต้องเป็นภาชนะหมักที่มีฝาปิดนะครับเพื่อที่จะป้องกันพวกแมลงลงไปวางไข่นะครับ ต่อไปเราก็จะใส่แป้งข้าวหมากลงไป2ลูกนะครับเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์เข้าไปอีกนะครับตัวนี้ก่อนที่จะใส่เราก็บี้ให้ละเอียดนะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเติมกากน้ำตาลลงไปครึ่งลิตรนะครับ ซึ่งประโยชน์ของกากน้ำตาลนะครับก็คือจะเป็นแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการควบคุมเรื่องกลิ่นของน้ำหมักนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์อีกหลากหลายชนิดนะครับเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ที่เราทำมาจากตัวของน้ำมะพร้าว ซึ่งมันจะมีจุลินทรีย์อยู่หลายชนิดมากนะครับตัวนี้เราก็จะใส่ครึ่งลิตรนะครับ ซึ่งตัวหัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับถ้าเกิดไม่มีเราสามารถที่จะใช้เป็น จุลินทรีย์ EM หรือจะเป็นสารเร่งซุปเปอร์พอด1ก็ได้นะครับตัวนี้สามารถใช้ทดแทนกันได้ เมื่อเราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเติมน้ำลงไป10 ลิตรนะครับเพื่อที่จะเพิ่มปริมาณของน้ำหมักแล้วก็เพื่อที่จะทำให้น้ำหมักเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับก็คือมันจะเป็นการเติมน้ำลงไปเพื่อที่จะช่วยให้จุลินทรีย์เนี่ยขยายตัวได้เร็วซึ่งเราจะใช้น้ำเปล่าประมาณ10 ลิตรนะครับเพื่อที่จะทำให้น้ำหมักของเราสามารถที่จะขยายตัวแล้วก็นำไปใช้งานได้เร็วขึ้นแล้วก็มีปริมาณที่เพียงพอต่อการใช้งาน จากนั้นเราก็หาไม้มาคนนะครับเพื่อที่จะให้กากน้ำตาลเนี่ยละลายน้ำให้ดีนะครับ คนเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้สนิทนะครับเพื่อที่จะป้องกันพวกแมลงต่างๆลงไปวางไข่นะครับ ปิดฝาเสร็จแล้วก็ยกไปเก็บในที่ร่มนะครับอากาศถ่ายเทได้ดี ครับหลังจากที่เราทำเสร็จเราก็ยกมาเก็บไว้ในที่ร่มนะครับอากาศถ่ายเทได้ดีแล้วก็เราจะใช้เวลาหมักอยู่2 สัปดาห์นะครับเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เดี๋ยวจะพามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่หมักแล้วพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้เราหมักเป็นเวลา2 สัปดาห์แล้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าลักษณะของน้ำหมักที่เป็นแล้วนะครับก็จะมีลักษณะของการเปื่อยยุ่ยของหยวกกล้วยนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นสับปะรดเนี่ยเปื่อยยุ่ยแทบหมดแล้วเพราะว่าตัวนั้นจะย่อยสลายได้เร็วกว่าเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีฟองอากาศแล้วก็มีพวกฝ้าสีขาวขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ ลักษณะของสีของน้ำนะครับจากเดิมที่เป็นสีน้ำดำๆนะครับตัวนี้ก็จะมาเปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองอมน้ำตาล ตัวนี้จะมีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมกากน้ำตาลกลิ่นหอมของสับปะรดซึ่งเราสามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย ลักษณะการนำไปใช้งานนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นอ่างบัวเป็นบ่อเลี้ยงปลาขนาดเล็กนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างของวงบ่อซีเมนต์เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1 เมตรนะครับเราก็สามารถที่จะเติมจุลินทรีย์สูตรนี้ลงไปนะครับประมาณครึ่งแก้ว แล้วก็ให้เราสังเกตสภาพของน้ำ ภายในระยะเวลา 2-3 วัน ตัวนี้จะช่วยปรับสภาพให้น้ำมีความใสขึ้น คุณภาพของน้ำดีขึ้น ส่วนถ้าเป็นบ่อน้ำขนาดใหญ่นะครับเราต้องการใช้ในปริมาณที่มากเราก็ทำในปริมาณที่มากนะครับทำเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะสาดลงไปได้เลยนะครับแล้วค่อย มันสังเกตเรื่องของคุณภาพของน้ำสีของน้ำด้วยนะครับก็คือเขาจะมีสีใสขึ้นแน่นอนครับตัวนี้จะเป็นจุลินทรีย์ที่มีความหลากหลายในสายพันธุ์ สามารถที่จะช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุต่างๆ ที่เป็นสารแขวนลอยได้ดี ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ ถ้าเกิดท่านมีปัญหาในเรื่องของคุณภาพของน้ำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบ่อเลี้ยงปลาบ่อเลี้ยงกุ้ง หรือท่านที่ทำนาบัวนะครับปลูกผักน้ำต่างๆ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ น้ำขุ่น คุณภาพของน้ำไม่ดีนะครับ เราสามารถที่จะนำเอาสูตรนี้ไปทำเพื่อที่จะช่วยให้น้ำมันใสขึ้น คุณภาพของน้ำดีขึ้น สามารถที่จะช่วยบำบัดน้ำเสียได้ดีด้วยทำได้ง่ายนะครับ โดยการอาศัยวัตถุดิบที่มีอยู่ใกล้ตัว สูตรน้ำหมักจุลินทรีย์เพื่อช่วยให้น้ำใสสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ